การกู้เอกราชและการสถาปนาอาณาจักรธนบุรี การกู้เอกราช ก่อนพม่าจะตีกรุงศรีอยุธยาได้ พระยาตาก หรือสิน เจ้าเมืองตากซึ่งเข้ามาช่วยราชการรักษาพระนคร เห็นว่าจะรักษากรุงศรีอยุธยาไว้ไม่ได้ แต่หากตีฝ่าวงล้อมของกองทัพพม่าออกไปได้ ยังพอมีหนทางที่จะรวบรวมกำลังผู้คนจากหัวเมืองต่างๆ มาขับไล่พม่าได้ในภายหลัง พระยาตากจึงนำทหารประมาณ ห้าร้อย คน โจมตีฝ่าแนวรบของพม่าออกไป ครั้นถึงวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พม่าก็ตีกรุงศรีอยุธยาแตก และกวาดต้อนผู้คนกลับไปยังพม่าเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังได้เผาทำลายกรุงศรีอยุธยาจนเกือบหมดสิ้น
ฝ่ายพระยาตากเมื่อตีวงล้อมพม่าออกมาแล้ว ได้เดินทางมุ่งไปยังบริเวณหัวเมืองชายทะเลตะวันออก ไปหยุดพักที่เมืองระยอง เจ็ดถึงแปด วัน จากนั้นจึงเดินทางต่อไปจนถึงเมืองจันทบุรี ระหว่างการเดินทาง พระยาตากได้แสดงความสามารถในการรบจนเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วและได้ตีเมืองต่างๆ ตามเส้นทางที่ผ่าน กิตติศัพท์การมีชัยชนะเหนือพม่าและต่อผู้ต่อต้านทำให้พระยาตากมีสมัครพรรคพวกมากขึ้นจนกองทัพมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พระยาตากคงจะพิจารณาเห็นว่าการจะกู้ชาติบ้านเมืองให้สำเร็จ ผู้นำต้องมีบารมี เป็นที่นับถือยำเกรงของคนทั้งหลาย เมื่อเดินทางถึงเมืองระยองจึงประกาศตั้งตนขึ้นเป็นเจ้า จากนั้นเดินทางไปยังจันทบุรี เมื่อเดินทางถึงเมืองจันทบุรี พระเจ้าตากได้รับการต่อต้านจากเมืองจันทบุรี แต่พระองค์ก็มิได้ย่อท้อ ทรงให้ทหารทุบหม้อข้าวหม้อแกงก่อนเข้าตีหวังจะไปกินอาหารมื้อต่อไปในเมือง จึงสามารถตีเมืองจันทบุรีได้สำเร็จ เมื่อตีเมืองจันทบุรีได้แล้ว พระเจ้าตากก็ใช้เป็นฐานที่มั่น รวบรวมกำลังผู้คน อาวุธ เสบียงอาหาร และต่อเรือรบเพื่อยกทัพกลับมากู้เอกราชต่อไป
การเลือกเดินทางสู่เมืองชายทะเลดังกล่าวเป็นผลดีต่อการกอบกู้เอกราชหลายประการ เช่น หนึ่ง เส้นทางดังกล่าวปลอดภัยจากกองทัพพม่า กองทัพพม่ามีฐานที่มั่นอยู่รายรอบกรุงศรีอยุธยา โดยส่วนใหญ่อยู่ทางเหนือ ทางใต้ และทางตะวันตก ส่วนทางตะวันออกก็จะมีกองทหารพม่าอยู่บ้าง แต่ก็เป็นกองกำลังขนาดย่อม ดังนั้นขณะที่พระเจ้าตากเดินทัพ แม้จะมีทหารพม่ามาโจมตีบ้างก็เป็นกำลังน้อย จึงเป็นเส้นทางที่ปลอดภัย เมื่อกิตติศัพท์การซ่องสุมผู้คนจากพระเจ้าตากแพร่ออกไป ก็ทำให้ข้าราชการเก่าสมัยอยุธยาที่หลบหนีภัยพม่าได้เดินทางมาสมทบกับกองทัพกู้ชาติของพระเจ้าตาก และภายหลังยังได้พานายทองด้วงซึ่งเป็นพี่ชายเข้ามารับราชการด้วย สอง เมืองในเส้นทางที่ผ่านมาเป็นแหล่งกำลังผู้คนและเสบียงอาหาร สาม หัวเมืองชายทะเลมีการค้าสำเภาซึ่งเป็นแหล่งอาวุธยุทธปัจจัย สี่ จันทบุรีเป็นเมืองท่าและเมืองมีไม้ดีๆ เหมาะสำหรับการต่อเรือ ห้า ได้กำลังลี้พลที่ชำนาญการเดินเรือ
เมื่อถึงปลาย พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ พระเจ้าตากทรงรวบรวมลี้พลได้ห้าพันคน และทรงต่อเรือได้ถึงหนึ่งร้อยลำเศษ เข้าโจมตีป้อมเมืองธนบุรีเป็นด่านแรก วันรุ่งขึ้นพระเจ้าตากเดินทัพไปยังกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเวลานั้นมีกองทัพของพม่าตั้งคุมเชิงรักษาอยู่ที่ค่ายโพธิ์สามต้น มีสุกี้พระนายกองเป็นผู้บังคับบัญชา กองทัพของพระเจ้าตากตีค่ายโพธิ์สามต้นได้และตีค่ายอื่นๆของพม่าแตกทุกค่าย ถือได้ว่าพระเจ้าตากประสบความสำเร็จ การกอบกู้เอกราชของพระเจ้าตากสามารถทำได้รวดเร็วมาก ใช้เวลาเพียงเจ็ดเดือนเศษ บรรดาเจ้านายและข้าราชการน้อยใหญ่ประชาราษฎร พร้อมใจครองอัญเชิญขึ้นครองราชสมบัติทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ แต่คนทั่วไปนิยมเรียกพระองค์ว่าพระเจ้าตากสิน
การสถาปนาอาณาจักรธนบุรี เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงขับไล่พม่าออกไปจากกรุงศรีอยุธยาแล้ว พระองค์ทรงย้ายราชธานีจากกรุงศรีอยุธยาไปตั้งใหม่ที่เมืองธนบุรี ซึ่งเคยเป็นเมืองหน้าด่านมาก่อน เหตุผลที่กรุงศรีอยุธยาไม่เหมาะที่จะใช้เป็นราชธานีต่อไป กรุงศรีอยุธยาถูกทำลายจนยากแก่การบูรณะให้ดีดั่งเดิม กรุงศรีอยุธยามีบริเวณกว้างขวางเกินกว่ากำลังกองทัพข้าศึกโดยเฉพาะพม่า รู้ลู่ทางภูมิประเทศและจุดอ่อนเป็นอย่างดี ทำให้เสียเปรียบในการป้องกันพระนคร กรุงศรีอยุธยาอยู่ห่างทะเลมากเกินไป ส่วนธนบุรีเป็นเมืองขนาดเล็ก ในกรณีที่ข้าศึกมีกำลังมากกว่าที่จะรักษาราชธานีไว้ได้ ก็อาจย้ายไปตั้งมั่นที่จันทบุรีโดยทางเรือได้สะดวก เมืองธนบุรีมีป้อมปราการที่สร้างไว้ เมืองธนบุรีตั้งอยู่บนเกาะและยังมีสภาพเป็นที่ลุ่ม ซึ่งจะเป็นเครื่องกีดขวางข้าศึกมิให้โอบล้อมพระนครได้ง่าย เมืองธนบุรีอยู่ใกล้ปากน้ำสะดวกแก่การค้าขายกับต่างประเทศ เมืองธนบุรีเป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญ เมืองธนบุรี มีที่ตั้งไม่ห่างจากกรุงศรีอยุธยานัก กรุงธนบุรีแต่เดิมเรียกว่าบางกอก มีพื้นที่บริเวณลำน้ำเจ้าพระยาเดิมที่ไหลคดเป็นรูปโค้งเกือบม้า บริเวณนี้จึงเหมาะสำหรับตั้งบ้านเรือน ที่ตั้งอยู่มีการอพยพตั้งถิ่นฐาน กลายเป็นชุมชน เรียกว่าบริเวณบางกอก
ย่าน